มุมเกมช็อปบริการขายบัตรเติมเงินเกมทุกชนิด และ ID เกมออนไลน์ ระบบเติมเงิน auto สะดวกรวดเร็วปลอดภัย รวมไปถึงระบบสุ่มรางวัลเยอะที่สุดในประเทศไทย ครบเครื่องเรื่องเกมต้องมุมเกมช็อป
อยู่ในเกม Garena Free Fire นะครับคลิปในวันนี้อยู่กับรายการ God Gamer 4ส่วนหน้าคลิปในวันนี้ผมจะมาสอนนะครับนะสลับหาโทเค็นนะครับส่วนหน้าโทเค็นนะครับมาใหม่ล่าสุดเลย ก็จะเป็นส่วนด้านกิจกรรมมาใหม่นะครับเป็นโทเค็นอันนี้เลยนะก็จะเป็นกิจกรรมของโทเค็นกองกำลังปริศนานะครับก็จะเป็นกิจกรรมตำนานสัตว์เทพนิยายนะครับแล้วก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเป็นส่วนด้านโทเค็นอันนี้ก็เป็นโทเค็นนะครับแฟชั่นดีนะครับถามว่าแฟชั่นดีเป็นสลับเซตอะไรนะครับสลับเซตแรกเลยเป็นส่วนด้านเซตอันนี้นะครับนะเซตเขาเรียกว่าเป็นอ่านว่าเซอะไรเนี่ยเซลเวตนะครับเซลเวตกิเวิร์กนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็อ่านผิดอ่านถูกก็ขออภัยด้วยนะครับก็จะเป็นเซตหญิงเซตชายแล้วก็เซตอันนี้เป็นส่วนด้านเซตซีดากอนนะครับแล้วก็เซตมัชชาควีนนะครับแล้วก็เอ้ยไวเกิลอันนี้ของ rare ทุกคนเดี๋ยวผมจะจัดนะครับบอกก่อนนะครับอันนี้ก็คือของ rare นะครับไวเกิลนี้ก็ เอามาเป็นสลับโทเค็นนะครับเดี๋ยวผมจะจัดให้ดูนะครับนะสำหรับคุณโนน่าเดี๋ยวผมจะมา จัดให้ดูนะครับส่วนด้านนี้เนาะก็ถามว่าหาได้จากไหนนะครับไม่ยากนะครับส่วนด้านกิจกรรมสลับแฟชั่นดีก็แฟชั่นดีเนี่ยโทเค็นกองกำลังปริศนาครับก็เป็นกล่องนะครับนะก็อยู่ในร้านค้านะครับนะนำโทเค็นนะครับมาแลกในเขาเรียกก็เป็นแลกในเกมเลยนะครับนะก็ง่ายๆเลยวันที่27ถึงวันที่9นะครับตุลาก็หมดเขตแล้วนะครับแต่กิจกรรมนี้ก็แนะนำรีบมาเล่นนะครับรีบมาเล่นเลยนะก็ก่อนพลาดนะครับก็25เพชรเท่านั้นนะครับก็ในส่วนด้านกล่องอันนี้นะครับก็จะรับเป็นส่วนด้านนะครับนะเสื้อชายนะครับส่วนเป็นแยกเลยเนาะก็แล้วแต่ว่าเราจะได้หรือเปล่านะครับนี่ก็จะเป็นเซตประมาณนี้แล้วก็มีหัวขาวแบบถ้าผมว่ามันถ้ามันแบบ ถ้าไม่มีหน้ากากมาผมว่าเฟี้ยวเลยนะครับสำหรับวันนี้เนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็เสื้อเซตหญิงนะครับเป็นประมาณนี้เลยนี่เลยนะครับนะเป็นประมาณนี้เลยเนาะสำหรับเซตต่างๆนะครับแล้วก็มีเซตประมาณนี้เนาะนี่ของ rare แล้วก็นี่นะครับนะเซต White Girl นะครับแล้วก็เซตอันนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็น Blue Phoenix นะครับ Blue Phoenix นะครับของ d t แทนะครับแล้วก็อันนี้เป็น White Girl นะครับอันนี้ก็เป็นโทเค็นที่ผมบอกไป10โทเค็น5โทเค็น2โทเค็น1โทเค็นอะไรประมาณนี้ก็ถ้าเราสุ่มไม่ได้ในนั้นก็แลกในตำนานอันนี้ก็ได้นะครับไม่แลกในเขาเรียกว่าเป็นกิจกรรมนะครับตรงนี้เลยนะครับประมาณนี้เลยสำหรับโทเค็นกองกำลังปริศนานะครับเดี๋ยวตอนเย็นผมจะลงไปส่วนด้าน เขาเรียกว่าเป็นบูอเบลต่อนะครับนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งในการแจ้งเตือนคลิปเดี๋ยวตอนเย็นมาฝากกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับโอเคแล้วก็ปืนโหดกิจกรรมสายฟรีอย่าลืมมากดรับกันนะครับประมาณนี้เลยเนาะแล้วก็วันท่องเที่ยวโลกเป็นกิจกรรมนะครับเคลื่อนที่ใช้เคลลี่นะครับหรือเปล่านะครับนะก็น่าจะใช้นะครับส่วนด้านตัวละครอะไรก็ได้นะครับหรือว่าตัวละครเคลลี่นะครับก็คือวิ่งตามกำหนดนะครับให้โคก็รับเป็นของ rare นะครับเวอร์ติโกนะครับอันนี้เป็นกิจกรรมสายฟรี ปืนโหดนะครับประมาณนี้ก็คือสังหารศัตรูรับไปเลยนะครับแล้วก็หมัดไฟไฟลุกเนาะโทเค็นนะครับราชันเจ้าสังเวียนนะครับอันนี้โทเค็น เป็นส่วนด้านควิดนะครับประมาณนี้แล้วก็ประมาณนี้เลยเนาะก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาประมาณนี้นะครับ2-2 นะครับก็จะเป็นคลังอาวุธเดี๋ยวผมไปดูคลังอาวุธหน่อยว่าผมมีอะไรบ้าง SMG นะครับ SMG ก็ปืนผมไม่มีอะไรมากนะครับลูกซองนะครับเขียวเสวยนะครับประมาณนี้เลยเนาะร้านค้านี่ของฟรีเดี๋ยวเราต้องกดรับทุกวันนะครับมันจะได้ของฟรีประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ10 บาทนะครับก็จะเป็นแบบ สายฟรีมหากาความแรงนะครับสายแรงห้ามพลาดนะครับนี่ กล่องบัตรสร้างห้องนะครับ110เพชรนะเป็น1ใบเนาะเอามาขายแล้วก็อย่าลืมไปสั่งซื้อด้วยไปเล่นกับเพื่อนได้นะครับก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับตอนนี้ก็ clan เดี๋ยวผมขอดู clan คาคาลอตหน่อยนะครับว่าเต็มหรือยังนะครับนี่วันอาทิตย์แล้ว รับเลยนะครับนี่ก็ตอนนี้ขาดอีก1คนนะครับสำหรับ clan คาคาลอตนะครับย้ำว่าเข้ามาแล้วนะครับแล้วเดือนตุลานี้วันที่7ก็ถ้าไม่เปลี่ยนชื่อผมก็จะคัดคนออกแล้วนะครับโอเคนะครับสำหรับคืนนี้ก็ต้องขอตัวเลยเพียงนี้นะครับบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับผม
I wear my heart on my sleeve. You do the same for me when autumn comes around. So when the walls are caving in, the world keeps turning. We got the love, we got to love. No, I will never let you go. All the walls won't make me fall. It is never easy. I'll follow you, I'll follow. No, I will never let you go. Give it time and we will grow. Ain't no fun and easy. I'll follow you, I'll follow, I'll follow you. So don't pull the rug from underneath us. We're in trouble, but we got the love. Don't pull the rug from underneath us. Crashing down fast as fragile as glass. But what are we now? If we never tried, what are we now? I'll never let you go. Give it time and we will grow. It is not supposed to be easy. No, I will never let you go. Give it time and we will grow. Ain't no fun and easy. I'll follow you, I'll follow, I'll follow you, I'll follow you, I'll follow. It is never easy. I'll follow you, I'll follow, I'll follow you, I'll follow you, I'll follow. Ain't no fun and easy. I'll follow you, I'll follow, I'll follow you, Apollo. Like a bullet in my chest, you're written, bound and etched forever in my mind. We are fading in our hands, lost somewhere in wasteland, not knowing up from down. But when the walls are caving in, the world keeps turning. We got the love, we got to love. No, I will never let you go. All the walls will make me fold. It is never easy. I'll follow you, Apollo. No, I will never let you go. Give it time and we will grow. Ain't no fun and easy. I'll follow you, Apollo. I'll follow you, Apollo. I wear my heart on my sleeve. You do the same for me when autumn comes around. So when the walls are caving in, the world keeps turning. We got the love, we got to love. No, I will never let you go. All the walls will make me fall. It is never easy. I'll follow you, Apollo. No, I will never let you go. Give it time and we will grow. Ain't no fun and easy. I'll follow you, Apollo. I'll follow you. So don't pull the rug from underneath us. We're in trouble, but we got the love. Don't pull the rug from underneath us. Crashing down fast, as fragile as glass. But what are we now? If we never tried, what are we now? I will never let you go. Give it time and we will grow. It is not supposed to be easy. No, I will never let you go. Give it time and we will grow. Ain't no fun and easy. I'll follow you, Apollo. I'll follow you, Apollo. You, Apollo. It is never easy. I'll follow you, Apollo. I'll follow you, Apollo. You, Apollo. Ain't no fun and easy. I'll follow you, Apollo. I'll follow you, Apollo.
Like a bullet in my chest, you're written, bound and etched forever in my mind. We are fading in our hands, lost somewhere in wasteland, not knowing up from down. But when the walls are caving in, the world keeps turning. We got the love, we got to love. No, I will never let you go. All the walls will make me fall.